ถ้าใครอยากแต่ง ชุดแต่ง F150 Widebody และขับดีด้วยเชิญมาชมคลิปนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ผมเท่จากช่อง Ranger Point นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวชุดแต่ง Ford อีกเช่นเคยนะ ใครที่ดูมาอยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้ดูคลิปนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีและผมก็อยากจะพามาดูเลย ก็คือเจ้า Ford Ranger ที่แต่งเป็น F150 Widebody และก็ไม่ยกใส่ล้อโตๆนะฮะ คราวนี้เนี่ยมันมีดีและไม่ดียังไง เดี๋ยวพาไปชมกันในคลิปกันเลยนะฮะ ก็มาถึงกันที่หน้ารถแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนนะครับ ที่ไว้วางใจมาซื้อรถแล้วก็ให้ผมแต่งรถนะครับ คันนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นเจ้า Ford รุ่น XLT ปี 2022 นะครับ คือเป็นรถที่ลงใหม่ล็อตใหม่ประจำเดือนมกราคมเลย แล้วก็นำมาจัดแต่งเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นตัว ชุดโป่ง F150 Widebody นะฮะ งานที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นของโรงงานที่เป็นต้นฉบับเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ คือเป็นคนออกแบบเจ้าแรก แล้วก็เป็นคนที่ จัดจำหน่ายจนได้รับความนิยมนะครับ ก็จะเป็นงานชุดนั้น นะฮะ ก็เดี๋ยวคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ สังเกตว่ารถสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะมีความกลางแล้วมันจะไม่ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งเลยนะ ชุดแต่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่เชิงลึกมากกว่าการใส่ชุดแต่งแล้วจบนะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยคือพอผมพามาดูหน้าหลังนะครับ เห็นไหม ผมจะใส่ชุดแต่งเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ จะมี เมนหลักที่ผม คอยพูดอยู่ประจำเลยก็คือเรื่องล้อและยางนะครับ ส่วนชุดโป่งเนี่ยลูกค้าเนี่ยดู ติดตามมาแล้วก็ชอบชุดโป่งชุดนี้ฮะ คืออยากใส่ ชุดโป่งนี้เพราะว่ามันใหญ่มันกว้างเหมือนเจ้าแรปเตอร์นะ แต่คราวนี้เนี่ยโจทย์ของมันก็คือลูกค้าจะไม่ยุ่งกับระบบไฟนะครับ สังเกตฮะที่โคมไฟหน้าเนี่ยลูกค้าจะไม่แตะเลย แล้วก็อย่างที่2คือลูกค้าไม่อยากยกนะครับ พอไม่อยากยก แต่อยากใส่โป่งใหญ่เนี่ยโจทย์อ่ะมันก็ค่อนข้างยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือ ถ้ามาใส่ล้อเล็ก แล้วมาใส่ยางใหญ่ มันก็ได้แต่ว่าการขับขี่ก็ไม่ดีอย่างเช่น เมื่อคลิปเก่าของผมเมื่อปี 19 เนี่ย ก็จะเป็นล้อขอบ 16 แล้วก็ใส่ยางเป็นยาง MT แต่การใช้งานเนี่ยมันก็ ไม่ตอบโจทย์ถึงทรงมันจะได้แต่การใช้งานมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการใช้ในชีวิตประจำวันประมาณ 95% ออกเที่ยวทริปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่ 5% เอาง่ายคือใช้ทั้งปีเนี่ยอยู่บนถนนดำอยู่บนท้องถนนตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาใช้ยาง MT ที่เป็นยาง mud terrain เนี่ยก็ไม่ได้ คราวนี้เนี่ย ตอนนี้ มันก็จะมี การเลือกแม็กและยางเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญในการ หยิบเข้ามาใส่ในคันนี้นะครับเพราะว่าโจทย์คือโป่งใหญ่ละตัวถังเข้า Raptor ละแต่ฐานล้อเนี่ย หรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังเป็นของเจ้า Ranger เหมือน เจ้า Ranger เหมือนเดิมนะ ตรงนี้สังเกตนะตัวล้อยางเห็นไหม ใหญ่นะครับแล้วผมขับมาเนี่ย จะถึงที่101แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะ ขับสบายนิ่ม เสียงเนี่ยไม่รำคาญนะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยได้ช่วงล่างเดิมของ Ford นะครับก็ค่อนข้างกระชับ handling เนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่า ตัวของแม็กเนี่ยมันเป็นแม็กขอบ 20 แล้วก็แม็กเนี่ย หน้ากว้างมันเยอะนะครับเนื้อ แก้มตัวเนื้อยางเนี่ย เห็นไหมฮะ หน้ายางของยางเนี่ยค่อนข้างกว้างเวลาที่ผมเข้าโค้งเข้าอะไรค่อนข้างมั่นใจเลย นะฮะแล้วช่วงล่างเนี่ยพอเราไม่ไปยุ่งเนี่ยมันก็จะได้ความนิ่มนวลความกระด้างเนี่ยหายไปเลยทั้งที่มันเป็นยางดอกใหญ่ๆแบบเนี้ย นะครับ คราวนี้มาดูนะตัวแม็กเนี่ยไม่ได้มีการ ผมก็จะเลือกเป็นตัวของ offset ล้อที่มันแบบ พอดีกับซุ้มนะครับเพราะว่าการเลยออกจากซุ้มเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย ขับขี่ลำบากเพราะลูกค้าต้องการใช้รถ วิ่งในเมืองวิ่งออกนอกเมืองก็ คันนี้เนี่ยวิ่งสบายเลยเพราะว่า ทั้งเรื่องของกฎหมายทั้งเรื่องของการเข้าจอดเนี่ยก็ค่อนข้างสบาย นะครับ ส่วนชุดโป่งเนี่ยก็ลงรายละเอียดลงไปด้วย นะเพราะว่ารถสีบรอนซ์เงินเนี่ย ถ้าชุดแต่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีดำด้านอยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีการ ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นก็คืออย่างตัวของกระจังหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้รถวิ่งมาก็จะมีเปื้อนนิดหนึ่งนะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะ อัพฟอนต์เป็นตัว ดำเงาขึ้นมานะตรงนี้เนี่ยมันต้องทำ สีขึ้นมา พอทำอย่างนี้เสร็จภาพรวมมันก็จะดูมี pop up ขึ้นเห็นไหมฮะ ดูมีมิติดูไม่ สีดิบๆอย่างเดียวเพราะว่าสีเทาไอ้เมสีเทาสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็เห็นไหมฮะ ทำสองสีแบบนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะดูแบบ ดูรถมีมิติมากขึ้น แล้วก็พอ ตรงนี้นะครับ ลายโคลนอ่ะจริงๆอ่ะลูกค้าก็ไม่ได้อยากใส่มากนะครับ แต่ว่าไหนๆรถมันทำมาทรงเนี้ยก็เลยอยากให้มีแต้มๆสักเล็กน้อยนะ ก็คือได้ตัวของเจ้า 4x4 แล้วก็ลายโคลน มาเล็กน้อยนะครับ นี่ฮะ ให้ดูขนาดของ ความยื่นของล้อนะฮะเห็นไหมฮะ จะพอดีกับตัวถังนะฮะ ออกมากำลังสวยเลยฮะ คือคันนี้เนี่ยส่วนสูงอ่ะถ้านึกไม่ออกนะครับให้ไปดู เจ้าตัวของ Ranger ตัวเดิมนะครับ Ranger ตัวเดิมของมันเนี่ยส่วนสูงแทบจะเท่ากันเลยเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ยกนะแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็คือดูผ่านๆเนี่ยก็เหมือนเจ้า F150 Widebody แคะ เหมือนอารมณ์เหมือนยีราฟแคะยีราฟซิ่งอะไรเงี้ย ก็จะดูแบบ แน่นๆหน่อย นะฮะล้อยางก็ยังคงเต็มซุ้มนะ การขับขี่ก็ดีใช้ในเมืองนะเพราะว่าผมเลือกเป็นยาง AT แล้วก็แม็กขอบ 20 ตรงนี้ นะฮะ ก็ผมพามาดูแบบของคันนี้ ก็ หวังว่าจะ ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอะปัจจุบันเนี่ยการแต่งรถเนี่ยมันขาดเสน่ห์ในเรื่องของ ความสวยงามมันได้แต่มันมีเชิงลึกในเรื่องของอย่าลืมว่ารถเนี่ยมันเป็นเรื่องของใช้ในการขับขี่ ใช้ในการพาคนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่สำคัญที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของใช้ยังไงให้มันดีนิ่มนวลขับสบาย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ รถมันก็คือรถอะครับแต่ความสวยงามเนี่ย เราก็อยากให้มันสวย ถ้ามันจบได้ทั้งสวยและใช้งานดีเราก็จะมีความสุขในการใช้รถคันคันนั้นซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าก็ทำการบ้านมาแล้วผมก็ให้คำแนะนำไป ก็ได้รวมออกมาเป็นคันนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะฮะก็พามาชมรอบคันแล้วก็พามาดูจุดเล็กๆน้อยๆ ที่ควรรู้นะฮะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะ เป็นความรู้ให้กับคนที่กำลังสนใจรถฟอร์ดซึ่งผมเป็นเซลล์อยู่ที่โชว์รูมยังไงถ้าสนใจรถฟอร์ดป้ายแดงพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะฮะก็ฝาก โทรหาได้เลยหรือทักไลน์มาตามด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Ranger Point ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube และก็ Facebook นะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ